ครับและทัวร์นาเมนต์ประจำเดือนพฤษภาคม รอบชิงเกมที่สี่ครับผมเริ่มขึ้นเลยครับใช่ไหมเกมที่สี่เลยไหม
กด
Welcome to Arena of Valor.
เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมห้องการทดลองกับทัวร์นาเมนต์ <laughs> ประจำเดือนพฤษภานะครับผมตอนนี้แบตเริ่มเสื่อมแล้วว่ะ สุดเลยตอนนี้มีประเด็นครับแพนด้ากระโดดลงใส่ครับว่ามีประเด็นขึ้นมาฮะตอนนี้ฮะยังไงต่อครับผม ตอนนี้ครับต่างคนต่างเอามังกรเล็กกันไปก่อนนะครับผมใส่เข้าไปฮะชิบหายแล้วทำไมผมไม่ <laughs> ผมไม่ชินที่นี่วะกระโดดไปครับมีประเด็นก็ใส่กันไปทุบกันไปก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ตัดภาพไปที่เลนกลางนะครับผมมีประเด็นครับแล้วพี่แรกของเราครับโดน ต่อยเข้าไปเจ็บมากครับแล้วหลบมาก่อนได้ครับผมแล้วใส่เข้าไปตีประเด็นครับมีประเด็นแล้วบอกครับตอนนี้ใส่เข้าไปไหนไงครับเอา ใส่กันครับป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 ับครับ passive ของทุยเลนครับแม่ปับปับปับเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บใจมันปวดใจแล้วก็โดนมาโดนปักนิดหน่อยเจ็บมากครับตรงนี้ยังไงต่อครับแต่ว่ามีคนมาเติมฮะไฮเตะเรายิงฟรีสปอร์ตไปก่อนยังไงต่อครับเจ็บมากเหมือนกันฮะตอนนี้ยังไงครับเจ็บมากฮะโอ้ สวยใจจริงฮะตอนนี้ยังรอดกันอยู่ฮะ แม่ นี่แรงของเรามันถึกเหลือเกินครับกระโดดมาแล้วมีมาได้อยู่แล้วเก็บ first blood ไปได้สวยงามจริงๆครับสำหรับตัวซีโร่ถูกของเราและยังคงยิงฟรีต่อไปครับสำหรับไฮยาเตะครับแต่ว่ายอนก็ยิงแรงเหมือนกันครับยอนเม็ดเขียวของเราครับยิงอีฟรีตบอลแล้ว stun ไปแต่ไม่โดนครับสำหรับอ่ากิลเดอร์ของเราฮะอ่าใส่เข้าไปครับแล้วก็โดนมานิดเดียวครับโดนสักไปทีและตีไปทีและเก็บสองเก็บสามครับแหมตอนนี้เก็บไปสามสาม kill แล้วครับสำหรับอ่าทีมฝั่งสีฟ้ามันเดือดเหลือเกินฮะก็ไม่ยอมแพ้กันง่ายๆเลยครับผมเอาเรื่องจริงๆฮะ อันนี้ก็เคลียร์คลิปกันนะแต่เหมือนจะมีคนเห็นนะครับผมสำหรับพี่โป้นะครับ แอบอยู่ครับมองไม่เห็นครับตอนนี้พยายามจะสับครับแต่สับไม่โดนครับฝั่งเขาจะทำยังไงต่อฮะ เดินเข้าไปครับกระโดดมาครับ เอาครับตอนนี้มีครับยังไงฮะใส่เข้าไปแล้วปล่อยให้เขาตีฟรีครับแล้วมีประเด็นครับ ปาหน้าหรือเปล่าเอาหรือเปล่าฮะตอนนี้ยังไงยังไงต่อตีตีตีแบบโอ้โหเนียนจริงๆครับสำหรับซิลิเตียของเราโคตรเนียนอีสปอร์ตครับผมจัดเข้าไปฮะ ตัดภาพไปที่เลนล่างครับตอนนี้มีประเด็นแล้วมั้งครับแล้วต่อยไปหนึ่งหมัดแต่ไม่โดนครับแม่เฉียดหัวไปหนึ่งทีครับใส่เข้าไปแล้วตีไปอีกหนึ่งฮะแม่กระโดดหลบไปก่อน เอาเลยหรือเปล่าใส่เข้าไปตีไปหนึ่งตีครับหนึ่งหมัดฮะตรงนี้แล้วตีไปอีกหนึ่งหมัดฮะแม่ตอดตอดกันไปก่อนแต่ว่าไม่เจ็บนะฮะมันเป็นตัวแทงครับผมแต่ว่าตัดภาพไปที่เลนบนครับตรงนี้ fighter ปะทะ fighter ครับใส่เข้าไปครับมีประเด็นครับตีเข้าไปแล้วกระโดดหลบมาก่อนครับสำหรับแพนด้าครับแต่ว่าเจ็บมากแต่ว่ามีโล่ครับผมแม่ skill เขามีโล่แต่ว่า skill ฉันก็มีโล่เหมือนกันฮะตอนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปก็วัดกันไปแล้วเปล่าแล้วกระโดด ulti ได้สวยจริงแล้วเก็บ kill ได้ดีจริงๆฮะแต่ตอนนี้ตัดภาพไปที่เลนล่างกันก่อนฮะตอนนี้ใส่เข้าไปมีประเด็นแล้วครับตอนนี้ฝั่งเขามาออครับแต่ไม่สนใจนะเอามังกรต่อเลยดีกว่าฮะ แม่แต่ว่ามีคนกัดไว้ครับพี่แรดของเราครับต่อยต่อยขวางไว้ก่อนยิงเข้าไปเจ็บมากต่อยเจ็บมากครับกระโดดไป ulti flicker หล่อเท่เลท่อแล้วเก็บ kill ไม่ได้แถมยังรอดชีวิตมาอีกครับโอ้โหเดือดเหลือเกินครับสำหรับพี่แรดของเราครับตอนนี้ครับได้เปรียบก็มังกรไปก่อนและเรียบร้อยได้มังกรไปหนึ่งฮะและยิงฟรีแต่ซีรีส์เทียเราแอบครับแล้วกระโดดดูดเลือดแลกเลือดไปครับทำให้เลือดกลับมาเพิ่มขึ้นครับตอนนี้กระโดดมา ulti แต่ว่าไม่โดนแล้วยิงฟรีสวยจริงครับสำหรับฮายะเต้ของเราเก็บ kill ไปดีจริงฮะตอนนี้ยังไงต่อครับยิงฟรีตีตีนัวมากแต่ว่าเออเออเจ็บมากครับสำหรับอ่านี่นิวแล้วครับและเรียบร้อยครับนอนคุยกันดั้งม่วงครับออฟโนสลูกมันโหดมากจริงๆฮะมันเดือดเหลือเกินแล้วตอนนี้ก็มาดิก็มาดิยิงฟรียิงปืนฉีดน้ำฟรีไปก่อนเจ็บมากแล้วโอ้โหฟิลเดอร์ซันไปหนึ่งทีแล้วยิงยิงไปเจ็บมากแล้วกระโดดหลบมากับฟิกเกอร์ครับแม่สวยจริงอติบันว่าฟิกเกอร์หลบมาแล้วย้อนยิงยิงยิงและเรียบร้อยครับคุยกันลากมะม่วงกันไปก่อนฮะจังหวะแบบนี้เอาเรื่องจริงๆฮะสวยแล้ว ตอนนี้ยังไงต่อครับทำได้ดีครับแต่นี่มีคนเนียนบ้านครับใส่เข้าไปครับดีแลกของเราจะทำยังไงต่อครับดีแลกของเราโอเคครับผม ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะโอเค แหมแต่คลิปเข้าแบบนี้ครับฝั่งเขาเอาบ้านกลางนะครับผมแต่ว่า อ่าเหมือนจะมีคนมาเคลียร์นะฮะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้อ่า คุณอ่าหนึ่งร้อยเยนของเราครับได้ตีบ้านฟรีครับตีตีเข้าไปแพนด้ายังไม่มาฮะแต่ตอนนี้ตัดภาพไปที่ตรงนี้ก่อนครับมีประเด็นครับใส่เข้าไปเจ็บมากเหมือนกันฮะแต่ก็โดดหลบหลีกมาก่อนและแรกของเรากระโดดต่อยครับและโดนสตันที่สุดครับแต่ว่ามีพันใช้ skill ulti ซิ่วเข้าไปและเรียบร้อยครับตายครับผมสำหรับอ่านี่นิวของเราครับ <laughs> นี่ไม่ไหวเหมือนผมแล้วตอนนี้สมมติเลยมีประเด็นก็ใส่กันไปฮะ ยังไงฮะจีดจีดกันไปทีละหนึ่งจีดกันไปทีละสอง ดีฮะนี่ สวยเลยสวยเลยมันก็สวยเลย โอเคครับแหมกลับบ้านกันไปก่อนนะตอนนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะตามภาพไปที่เลนบนครับผมตอนนี้ฮะแล้วต่อยเข้าไปหนึ่งหมัดฮะใส่เข้าไปเจ็บอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไงต่อครับใครขอหยุดเวลาครับ อะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ สุดเลยฮะตอนนี้มีใครอยู่ เอ เค หรือเปล่าครับไม่รู้ครับตอนนี้ฉันไม่รู้ละใส่เข้าไปฮะมีเป็นก็ใส่เข้าไป ยังไงต่อครับกระโดดมาเพิ่มโลกครับแล้วตีมีประเด็นใส่เข้าไปแล้วถ่ายสวยจริงๆครับโอ้โหทีมฝั่งเขาใจสู้เหลือเกินฮะแหมทีมฝั่งสีแดงต้องใจสู้กว่านี้นะครับไม่งั้นอาจจะอ่าได้นะครับผมโอ้โหทีมฝั่งสีอ่า
แข่งทีมไรอะ
แข่งทีม รอบชิงครับตอนนี้รอบชิงครับผมอ่าตอนนี้
แข่งทีมไรอะ
รอบ match point ครับถ้าเกิดว่าทีมฝั่งสีแดงชนะก็จะกลายเป็นแชมป์ไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าทีมฝั่งสีอ่าฟ้าชนะก็จะมาตีตื้นกลับมาได้เหมือนกันนะฮะตอนนี้ยังไงต่อครับตีเข้าไปไปเดินเข้าไปครับใส่เข้าไปฮะแม่มาก็ดีนะครับคือเดี๋ยว
ดับเบิลยูเอ็มซี อยากล้างแมตช์
<laughs> เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับแม่ คือเดี๋ยว
ดับเบิลยูเอ็มซีอยากล้างแมตช์
อ่าหลังจบ stream ผมมีของผมมีเรื่องจะมาบอกนะเป็นเรื่องลับของผมที่ไม่เคยบอกใครนะครับผมแม่ส่วนแล้วตอนนี้มีประเด็นก็ใส่เข้าไปแล้วยิงบ้านฟรีครับสำหรับพี่ยอมนะครับยิงบ้านสวยจริงๆฮะนี่เอามังกรเล็กไปหนึ่งทีครับแต่แพนด้าของเรากระโดดเข้ามาเพื่อที่จะทุบใส่ทุบสามครับแล้วกระโดดมาทุบตัวอย่างอาซิลิเทียและเรียบเลยครับคุยกันลากมาหนึ่งครับแต่ยอนยังฟรีครับแต่ว่าตอนนี้ครับแพนด้าเราใส่ล้วงอยู่ครับแหมล้วงได้ดีครับแต่ว่ายอนมันโหดจริงๆฮะ แหมเอาเรื่องจริงๆว่ะใส่เข้าไป เนี่ยแบบแพนด้าของเราครับกระโดดเข้ามาจะทูดครับแล้วทูดทูดชูดชูดเข้าไปแต่ว่ามีประเด็นครับตอนนี้
คนเล่นดิเรกทีมผอมะนิ
ใส่เข้าไป มีประเด็นเออเอาครับตอนนี้ยังไงฮะ ใส่เข้าไปฮะมีประเด็นก็ใส่เข้าไปฮะมีผู้เล่นสำรองนิดหน่อยฮะ
คนเล่นดิเรกทีมผอมะนิ
เนื่องจากผู้เล่นตอนนี้แบตหมดกันหมดละตอนนี้แบตเริ่มหมดกันหมดละผมก็หมดแล้วเนี่ยผมมาชาร์จแบตที่บ้านสุดแล้วครับตีไปกระทุกกระทืบไปก่อนนะและยกสวยยี่ฮะกระโดดมาพันนิดลงหัวเหมือนกันนะคนใส่ว่าเจ็บมากครับตอนนี้ยังไงต่อครับแหมสำหรับทุยเลยเราต้องรีบหนีไปก่อนครับตอนนี้ไม่ไหวครับแต่ว่าพี่มวยเราต่อยไปหนึ่งหมัดฮะตอนนี้ต่อยไปอีกสองหมัดฮะยังยังนะฮะแหมเคลียร์คลิปกันไปก่อนฮะทำได้ดีครับแต่ตอนนี้มีประเด็นกันที่เลน
เรกจะได้รางวัลไหมพี่
เลน ใส่ ดีเลกคืออะไรอะสุดเลยสุดเลยมีประเด็น ไม่ได้ครับได้เป็นแค่ตัวสำรองครับไม่ได้เป็นตัวจริงครับมีประเด็นแหม แต่อยู่ว่าเขาจะให้หรือเปล่า
ดิเรกจะได้รางวัลไหมพี่
ส่วนนะครับอยู่ที่น้ำใจผู้ชนะครับแล้วมีประเด็นครับยิงเข้าไปตีเลยครับตอนนี้ยังไงต่อครับใส่เข้าไปบัตไฟกระโดดเข้ามาใส่และโดนครับตอนนี้โดนลุมครับยอนเราโดนลุมครับยิงฟรีสปอร์ตและผลักไปหนึ่งทีและเก็บไปได้เออและเรียบร้อยครับยอนตายนะครับผมตอนนี้ฮะแม่ย้อนมืดเขียวมืดเขียวก็มาเถอะครับไม่สามารถสู้ใจที่สู้ฉันได้ครับสำหรับอบตสรุทูเขากล่าวมาฮะจังหวะนี้แม่ใจเขามันสู้จริงๆครับสมกับเป็นนักกีฬาจริงๆครับจังหวะนี้ใส่เข้าไปครับตอนนี้แหลกของเราโดนตีครับแล้วพี่แลนเราต่อยดีเหมือนกันครับเจ็บมากครับจังหวะนี้ใส่เข้าไปนี่แหละฉีดเข้าไปสวยจริงๆฮะจังหวะนี้โอ้โหทำดีจริงๆฮะแล้ว เก็บไปส่งเลยฮะดีแหลกของเรามันเดือดจริงๆสำหรับคุณเลสฮะเอาเรื่องจริงๆคุณเลสมันเอาเรื่องจริงๆไปหลับไปนอนมาเพิ่งตื่นคุณเลสเนี่ยศูนย์แล้วครับมีประเด็นแหมเพิ่งตื่นแล้วมาเป็นตัวสำรองให้นะแล้วก็โดดมาป้าหน้าเจอครับไม่เป็นไรครับแล้วสตันไปทีแล้วตีมาหนึ่งทีครับแหมจอล้างตา
ไม่ต้องให้เขา ผมจอล้างตาได้ไหม ไม่ต้องให้เขา
ไว้ก่อนไว้ก่อนนะครับแหมตอนนี้เออตัวเขายังแข่งกันไม่เสร็จเลยเขายังไม่รู้เลยว่าใครจะชนะใครจะเป็นแชมป์เนี่ยส่วนครับเป็นหนึ่งก็ใส่กันไปทุบกันไปหนึ่งฮะ สวยเลยสวยเลยยิงกันไปอีกหนึ่งฮะออกมาสวยใจจริงวะ
ผมจอล้างตาได้ไหม
ยังไงครับตอนนี้โดนลุ่มเข้าไปครับแล้วปาดเข้าไปแต่ไม่โดนครับตรงนี้ครับยังไงต่อทีเราจะทำยังไงต่อไปครับสำหรับคุณปีเพิลส์ของเราครับมีประเด็นเขาใส่กันไปฮะตอนนี้มีความดัดจริตขึ้นมานิดนึงตัวเลยครับตอนนี้มันยิงฟรีบอกครับยอนยิงเป็นปืนฉีดน้ำนะฮะยอนมันยิงโหดจริงๆแล้วตีตียิงมังกรไปก่อนครับใส่เข้าไปฮะตอนนี้ยังไงต่อแพนด้าของเราก็จะทำยังไงต่อครับแพนด้าของเรารอรัดแต่ว่าไม่สามารถรัดได้จริงครับฝั่งซูมันเยอะเกินไปฮะจังหวะแบบนี้ฮะ แล้วตอนหมานี้เอาไปตอนลูกโทเราจะทำยังไงต่อไปครับ แล้ว เกิดอะไรขึ้นนะครับ อืม โอเคครับ
ผมอยากแข่งอีกสักครั้ง
ไว้เดือนหน้านะไว้เดือนหน้านะสวยเลยแหมตอนนี้ครับมีประเด็นก็ใส่กันไปครับเคลียร์คลิปกันไปก่อนฮะใส่เข้าไปฮะตอนนี้โอเคครับและมีประเด็นกันเพื่อเก็บไปได้หนึ่งครับแต่ไม่ต้องขออภัยจริงฮะตอนนี้โอ้โหสวยใจจริงตอนนี้ครับเอาเราซื้อลูกทุ่งของเราครับเดินเข้าไปเคลียร์คลิปเพราะแต่มีคน
ผมอยากแข่งอีกสักครั้ง
อ่าทำงานก่อสร้างนะครับแคมป์นะครับผมแล้วก็มาจะปาปาปาแต่ว่าไม่โดนครับจังหวะนี้ครับใส่เข้าไปฮะฝั่งเขาได้ดักเซเลนเยอร์นะผมสำหรับที่ฝั่งซินนะครับอ่าตอนนี้เก็บออบเจกตีฟได้ค่อนข้างเยอะครับแล้วจังหวะนี้ใส่เข้าไปเก็บเข้าไปตีมทีมแล้วไงต่อซินเทียตีมากครับเจ็บมากครับตอนนี้แล้วฉีดเข้าไปโอ้โหสวยจริงๆฮะโอ้ ทำเดือดเหลือเกินสำหรับคุณเลสของเราครับโอ้โหตัวสำรองที่โหดจริงๆแล้วก็ดูฉีดเข้ามาทีแล้วปาดโอ้โหรับ damage แทนนะมันเอาเรื่องจริงแล้วปาดพยายามจะไหลครับแต่ไหลไม่ทันแล้วกด
แมไร่งอตื่นไม่ทัน
อ่า อาติอกมันทีแล้วใส่เข้าไปครับมีประเด็นยิงยิงตีใส่เข้าไปตีตีกุหลาบ ตีครับ กุหลาบก็สวยนะครับแล้วกด shutdown กันไปก่อนนะจังหวะนี้ครับกุหลาบถึงกับท้อเลยทีเดียวกุหลาบสวยนะครับตอนนี้วับกลับมาแล้วตอนนี้คลิปเข้าแบบนี้ฮะใส่เข้าไปตีตีตีครับตอนนี้ครับโอ้โหคลิปเข้าแบบนี้จะใส่บ้านเลยหรือเปล่าครับแต่ว่ายังครับผมฝั่งเขาก็เริ่มถอยทยอยถอยกันไปแล้วฮะ
ดิเรกแมไร่งอตื่นไม่ทัน
ตอนนี้ยังไงต่อครับใส่เข้าไปครับตีตีกระโดดทุบไปที
กุละท้อ
ยังครับ ulti สวยยิ่งครับก็ใส่กันไปแล้วเรียบเลยครับเก็บคือไปได้ครับผมแม่ทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าทีมฝั่งสีฟ้านี้ตอนนี้ตามนะโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงนะทำให้รู้สึกว่าพวกเขาในขมักเขม้นในการเล่นมากครับดูนะฮะแม่ดูหัวใจนักแข่งของพวกเขาครับยังคงสู้กันสุดใจนะครับผมเอาเรื่องจริงๆฮะยังไงต่อฮะจังหวะนี้ฮะใส่เข้าไปตีต่อยไปหนึ่งหมัดครับต่อยหลบไปหนึ่งทีได้ครับผมจังหวะนี้ยังไงต่อครับแล้วต่อยไปหนึ่งหมัดแล้วกระโดดมาใส่ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บผัดอุ้ยโอ้โหแต่ว่ายังรอดครับรอดได้ยังไงไม่รู้ครับแม่มันเถื่อนเหลือเกินครับแม่ใส่ skill ไปสุดทุกตัวแล้วแต่ว่ายังรอดอยู่เหมือนกันแล้วกระโดดหลบมาได้เหมือนกันครับฉันก็รอดเหมือนกันแล้วต่อยและต่อยเข้ามาใส่เรียบร้อยครับแม่ทำดีจริงๆครับสำหรับพี่ได้ของเราครับแต่ถ้าไม่ได้ออกไปแล้วฟอนดำสวยจริงๆครับมันเดือดจริงๆนะต้องบอกว่าโอ้โหดูเดือดเลือดฟ้าจริงครับแล้วยิงเข้าไปอันเดือดปังสวยจริงๆฮะโอ้ทำเดือดทำอันตรายจริงตอนนี้เหลือแค่หนึ่งโกเท่านั้นครับต้องกลับบ้านหรือเปล่าครับตอนนี้ฝั่งเขาก็เริ่มทยอยกลับมาหาแล้วครับผมเดี๋ยวนะครับมาเช็คผู้มาลองยิงครับว่าอยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าเขาเห็นลางๆอยู่ครับเอาวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลัวนะเนี่ยกลัวนะเนี่ยใส่เข้าไปครับกระโดดใส่ทันทียิงทันทีครับและยกสวยจริงๆครับตรงนี้ครับแต่ว่าโดนยิงฟรีครับอาเตะเป็นตัวละลายแทงอยู่แล้วแต่ว่ายิงไม่โดนฮะจังหวะนี้ยังไงต่อฮะเก็บเองนะครับผมแต่ฝั่งเขาก็จะเก็บหรือเปล่าครับหิวครับกระโดดมายกครับแล้ว ulti มาทีที cooldown มันไวเหลือเกินฮะแล้วเก็บ kill ไปได้เลยจริงๆครับสวยใจจริงแต่ถ้าพับไปที่เลนกลางก็มีเป็นนะครับแล้วพี่มวยเราต่อยไปครับแต่ว่าเขากด ulti ไม่ให้ใครมาครับแล้วเรียบยังไงต่อมันก็ใส่เข้าไป
เดือนหน้ายังวันเสาร์เหมือนเดิม
เออตีเออใส่เออเออ ไม่รู้ครับรอดูรอดูวันแล้วกันพี่ยังไม่รู้ว่าวันไหน อ๋อ ถามถึงเดือนหน้าแล้วเหรอ วันไหนพี่ไม่รู้เลยนะแล้วเราต่อยเข้าแรกเราต่อยได้สวยจริงครับเตะเข้าไปเนื้อนะครับแม่ surprise the fucker จริงครับยอเราเดินเซอร์ไพรส์กันไปก่อนครับแม่ต่อยสวยจริงครับและเออโอ้โหโดนครับตัวแจ็คดาวไปครับซับ damage ให้ไม่ได้ครับจังหวะนี้และตายไปครับแต่ตอนนี้ครับ
เดือนหน้ายังวันเสาร์เหมือนเดิม
อ่าต้องมานั่งเคลียร์เกมครับตอนนี้ฝั่งเขาดันลึกครับสุดๆอ่าอ่าอาดูอินครับกระโดดเข้ามาใส่หนึ่งทีมีประเด็นหลอนแล้วยกเข้าไปครับจิตมากครับแล้วยังไงครับมีพลาสติกวัดยิงยิงยิงไปก่อนเจ็บอยู่เหมือนกันฮะ
ข้าวก่อนกดยุให้พี่
โอ้โหอย่าพึ่งเดี๋ยวอย่าพึ่งกินข้าวเลยน้อง ห้านาทีขออีกห้านาที <laughs> อะไรเนี่ยสุดท้ายเป็นประเด็นก็ใส่เข้าไป กดหยุดกินข้าวห้านาทีโอ้โหนักแข่งเด็กเขาทำกันถามจริงเหรอ สวยนะตอนนี้ประเด็นก็สวยครับใส่เข้าไปฮะนี่เนียวมาแล้วครับมีประเด็นครับใส่เข้าไปยิงฟรีสปอร์ตตีตีตีใส่เข้าไปครับปาเข้าไปแล้วอันตีสวนครับแต่ว่าไม่ไหวครับตายครับโอ้โหดูเรื่องจริงๆครับตอนนี้เขาเอาเรื่องจริงๆฮะ
กินข้าวก่อนกดยุบให้ที่
แม่ มีประเด็นเขาก็ใส่เข้าไปครับตอนนี้ยังไงฮะโอ้โหไม่ไหวก็อ่ากินข้าวให้ตัวสำรองเล่นก็ได้นะครับไม่ว่ากันฮะแหมเพราะว่าเรายังเด็กอยู่เรายังต้องทำอะไร อ่ามีธุระอะไรทำนะแหมกินข้าวก็ พักให้ตัวสำรองเล่นก็ได้ครับ <laughs> สุดแล้วแต่ตอนนี้ครับยอนของเราครับไม่ยอนครับยอนเรามาครับและ อ่าขอรวยขอฟาร์มมือตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าครับเคลียร์คิดกันไปก่อนฮะตอนนี้ สวยเลยฮะ โอเค ประเด็นหรือเปล่าแล้วปาหน้าครับผมจะเอายอนครับแต่ว่าฝั่งเขาอดูอินมันค่อนข้างทิ้งดีครับแล้วจะเอายอนครับแต่ว่าโดนเองเจ็บเองครับและเรียบแล้วครับตายไปก่อนครับฝั่งสีฟ้านี่ค่อนข้างรู้นะครับผมว่าถ้าเกิดว่ายอนเกิดนี่อันตรายครับแหมพยายามจะล้วงยอนไปตัวแรกๆถ้ากระโดดมาล้วงได้สวยจริงๆครับแม่ทำดีให้แพนด้าของเรากระโดดมาใส่จริงแต่ว่าของก็โถมมาเหมือนกันนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงครับกดอันตีไปก่อนฮะแต่ไม่โดนใครครับตอนนี้หลบมาก่อนตีสามตีสี่มาโดนแล้วกันแล้วยกไปแต่ไม่โดนใครฮะจังหวะธรรมชาติแบบนี้ฮะยังไงต่อไปครับแต่ตัดภาพไปที่ซิตี้เทียมของเราครับมีประเด็นหรือเปล่าครับสำหรับพี่โป้เราไปกินข้าวครับไม่หิวข้าวแล้วเกินครับเพื่อนเพื่อนกูเป็นบอทปะเนี่ยเออ สวยเลยเพื่อนกู โอ้ย เล่นอีกแป๊บนึงไม่ได้เหรอครับแป๊บเดียว อะไรเนี่ยถามจริง โอ้ย รอห้าทีเหรอ อืม อ่า รอห้านาทีวะโอเคเนี่ย ถ้างั้น ก็จบ stream ได้เลย มารอไหม จะรอไหม เลยครับมีประเด็นครับตอนนี้ยังคงยิงกันต่อไปครับใส่เข้าไปฮะโป้เลยอยู่บ้านพี่โป้ มีประเด็นเขาใส่เข้าไปแล้วปีเข้าไปทีครับแล้วกระโดดมาสับสามสับสี่มันเดือดเหลือเกินครับสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าครับโอ้โหมันเอาจริงครับตอนนี้เขาเอาจริงกันอยู่ฮะแม่เซเทียเรายังอยู่โอเคยังอยู่ใส่เข้าไปฉีดเข้าไปแม่ผมเล่นเราพยายามจะสู้ใจสุดลิ้นเหมือนกันฮะยิงฟรีสปอร์ตแล้วเจ็บมากเจ็บมากนิดเดียวครับฟรีโดยโอ้ยโอ้โหฟิกเกอร์เท่จริงครับยอนมาลงเท่สุดๆครับแม่แบบฟิกเกอร์ยิงไปหนึ่งทีมันเดือดจริงๆอ่ะแต่ว่ายิงฟรียิงฟรีอุ้ยโอ้โหฟิลเดอร์ซันสวยจัดจัดฮะจังหวะนี้สวยเกินไปฮะโอ้โหแล้วตอนนี้ครับมีประเด็นก็เคลียร์คลิปเคลียร์อะไรเอาดักไปก่อนฮะตอนนี้แต่ฝั่งเขาเหมือนจะรู้ตัวครับว่าฝั่งเขาดักอยู่แล้วเช็คพุ่มไปแต่ไม่เจอครับตอนนี้ยังไงต่อครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับแหมเดี๋ยวนะเคลียร์กันไปก่อนครับปีโป้แล้วครับเคลียร์กันไปหนึ่งฮะตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าแล้วเหมือนจะได้ดักสนเรไปแล้วครับสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าครับแล้วก็มาเคลียร์คลิปกันก่อนแล้วป้านามีประเด็นแล้วก็เราใส่และเรียบแล้วครับปีโป้เราแตกไปหนึ่งฮะใส่เข้าไปประเด็นเขาใส่เข้าไปครับแล้วกระโดดยิงยิงยิงอีสปอร์ตมาหนึ่งทีแล้วกระโดดใส่มาแล้วกระโดดโอ้ย ulti ได้สวยครับแล้วงัดไปก่อนแล้วมา ulti สวนมาหนึ่งทีแล้วกระโดดมาใส่เจอโอ้โหมันเดือดจริงๆฮะกระโดดมาครับแหมแพนด้าเรายกมาหนึ่งทีแล้วกระโดดลงไปก่อนแล้วฟิลเดือดจันไปครับแต่ว่ายังรอดอยู่ฮะ damage ยังไม่พอครับจังหวะนี้ฮะใส่เข้าไปครับยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตครับแหมเอาดักกันไปก่อนนะสำหรับพี่ยอนนะครับตัว damage จุดๆครับแหมเป็น damage แรงมากครับสำหรับยอนของเราฮะแต่ตอนนี้ครับมีคนทำไร่ทำนานะครับผมทำไร่ทำนานะฮะคืออะไรครับผมแกมครับแกมครับมีคนแกมเอาไม่แกมด้วยว่ะ ไปละหนีไปไหนไม่รู้ละ ดูเลยครับตอนนี้ฮะเช็คพุ่มมาแต่ว่าไม่เจอใครครับตอนนี้ครับไม่อ่านเกมกันก่อนฮะตอนนี้กูเล่นมาแล้วครับมาอ่านเกมนะตอนนี้ ใส่เข้าไปครับสำหรับอ่า TikTok สำหรับ TikTok อบต zero two นะครับ เอาเลยสวยเลยเพื่อนสวยเลยโอเคครับตัดภาพไปครับเคลียร์คลิปกันไปก่อนนะตอนนี้พักหายใจกันสักครู่ครับผมแม่นั่งคงนั่งเคลียร์คลิปกันไปแต่ตอนนี้อบตเราเดินเข้ามาครับลึกมากครับตอนนี้อบตลึกมากครับเดินเข้าไปครับป้าหน้าครับผมโอเคครับใส่เข้าไปฮะมีเป็นก็ใส่เข้าไปครับไหลสามไหลสี่ไปก่อนฮะตอนนี้ยังไงเคลียร์คลิปกันไปก่อนฮะตอนนี้สวยเลยสวยเลยเพื่อนสวยเลย โอเคฮะไปเลยครับเดินเข้ามาครับป้าหน้าเจอสุดๆครับแล้วไหลสามไหลสี่ครับนำดีจริงฮะกระโดดตีมึงทีและใส่ไปอีกหนึ่งฮะโอ้โหเอาเรื่องจริงๆว่ะโอ้มันเลยจะจบเกมแม่สวยใจครับมันก็เดินครับแล้วกระโดดตีไปอีกทีแล้วใส่เข้าไปแล้วยิงได้สวยครับยอนยังคงทำ damage รัวๆครับแล้วกระโดดไปก่อนฮะใส่เข้าไปแหมอดีตนี่มันเล่นโหดขนาดนี้ได้ยังไงครับผมเพิ่งรู้ว่าดีนมันโหดมากฮะตรงนี้แต่นิดหน่อยต้องขออภัยนะครับผมวันนี้ตอนนี้อยู่ในบ้านครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับใส่เข้าไปครับแล้วยกเข้าไปหนึ่งทีแล้วยิงฟรี spot ไปหนึ่งฮะยังไงฮะตอนนี้ก็เคลียร์คลิปกันไปเรื่อยๆครับผมยังไงฮะยอนเรายิงฟรีเอาเอาเอาว่าโชว์หน่อยฮะยอนเรายังไงฮะยิงฟรี spot ไปก่อนครับตอนนี้ครับฝั่งสีแดงต้องอยู่แต่ในบ้านนะครับผม อยู่ในบ้านครับเพื่อความ safe zone ฮะแล้วเดินเข้ามาจ้าเอ๋หรือเปล่าจ้าเอ๋หรือเปล่าไม่จ้านะฮะไม่จ้าไม่เอ๋ใครครับแม่เอาแล้วฮะเอาแล้วฮะตอนนี้ นะครับอ่าก็นั่งเช็คพุ่มกันไปก่อนนะตอนนี้ไม่มีประเด็นแล้วครับแหมต่างคนต่างแคมป์นะฮะอันนี้เริ่มสายแคมป์กันเกิดขึ้นนะครับผมเอาและเอาปลาสตันไปแต่ไม่โดนครับสำหรับนี่นิวเราครับยังไงต่อครับมีประเด็นครับแล้วโดนยิงฟรีเจ็บบ้างแล้วฟิลเดอร์ซันสวยจัดจัดพนันบอกครับแล้วก็โดนมาใส่ครับแล้ว ulti มาอีกทีแล้วเก็บไปได้หนึ่งฮะสวยใจจริงครับแต่ว่ามีเกิดครับแล้วกระโดดมาแต่ว่าไม่รอดอยู่ดีฮะ เอาเรื่องครับตอนนี้ตายไปสองครับสำหรับทีมฝั่งสีฟ้าแล้วยังไงครับโอ้ยโอ้ยมันมันแหลกเองคือผมแหลกฮะไม่ไม่เขาไม่แหลกผมแหลกเองตัวนี้ครับกระโดดมาใส่ทีครับยังไงต่อครับเอาตัวซูโนหลบมาอุ้ยฟิลเดอร์ซันแม่นจัดจัดครับสำหรับพี่ยอนครับตอนนี้เหลือแค่เอาตัวซูโนทูครับต้องยังไงเราต้องถอยมาก่อนครับต้องอ่าต้องออกมาเพื่อเคลียร์คิวแต่ว่าไม่ไหวแล้วครับกดมาลำสามลำสี่ไม่ไหวจริงๆแล้วแตกหมดทีมครับจังหวะแบบนี้ฮะโอ้โหนำยังไงต่อไปครับแล้วมีใครเกิดทันหรือไม่เหลืออีกสิบมาสิบเจ็ดวินาทีครับแต่ว่าหิวเหลือเกินครับไม่ไหวแล้วครับกดมาสื่อสาร เออและบ้าแตกแห่ขบวน รอบสุดท้ายครับผมตอนนี้ครับทีมที่ชนะก็คือทีมฝั่งสีแดงครับทีมที่มีชื่อว่า เค เอฟ ซี นำไปสามต่อหนึ่งทำให้ทีมที่ได้เป็นแชมป์ประจำเดือนพฤษภานี้ก็คือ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 เออทีม เค เอฟ ซี ครับผม